ข้ากูตามอูน้อย อูนี่อูแก่ๆนี่ สมพลชีวิตนี่ สมพลชีวิตเออ ซ่อมรถยนต์อย่ารถเครื่องอะไรซ่อม อูสมพลชีวิตเนียนร้อยแล้วซ่อมดีแล้วจะลาดีตาย วิธีดึงโลกาแกไม่ใช่โบแล้วจำเปลือถ้าเราปารถยนต์ไปตึงจอดปั๊บ ยืนแรงกันเลยอาคารมันปลื้มมั้งกับรถคุณยืนแรงกันนู่กันนี่เราแรงกันเด็กตอดแล้ว จอดได้ร้อยตอดรอแล้ว พอกูตกลงว่าเจ้าพ่อเจ้ามูเอิญไปตะกับว่าไปตึงแล้วรอตอดแล้วไปไหนแล้วเพื่อเดียน ไปไหนแล้วตั้งเกรงกันแล้วเจ้ามันแล้ว จริงๆรถกูมาที่บ้านนำก้นนู่นเรียกแค่ตอดรอพ้นไงเต็มเลย จอยวิธีล้างโลกากันเลย อีไตได้กูตีตี สมพลชีวิตนะเนอะเนี่ยเจ้าคนคุณนี่จอมดีเลยของคน ป้ารถเครื่องไปจอมเลยว่าจอยล้อรัวนี่ หมายแกปลาลอให้ปลาจัดแกลบตึงบอลกูกล้ำเลยก็เลยใจแกใจรอมาที่โอ้ นี่จอมดีจังอะเลย กูไปซ่อมก่อนมึงเล่าด้านนั้น กูป้ารถไปกวานห้องเครื่องก่อนก่อน ไปตึงกวานเซ็ตเกรถมาตึงบ้าน ทางอูโตมาบอกว่าคุณเมาเครื่องกันอยู่ที่ร้านเลย โบแล้วมึงโบแล้วมัน รถไม้เครื่องเก้มาพลื้นแต่กองมึงมาโตมาแสดงว่ากู ต่างคนต่างโบกัน ทำไมต้องมอกันด้วยอ่ะ ไม่ยอมแพ้เนี่ยโบเปรตนี้ ไอ้ตองคนนึง นางวงราวตรงนี้ต้องบอกเพื่อนว่าเขาก็ย่อย เติบจริงหรือตองกองจัมโบ้เลยเพื่อนเอ้ย วันนี้มาเข้าห้องน้ำติดติดบ้านพอจักก็ยกเหี่ยวจริงจกกินก็กูมันตัก ซอยโอ้ไม่จัดแต่มันได้ในเรื่องที่ว่ามันมันตักเพลแล้ว กูเหมือนในวันนี้ไม่ตีเหี่ยวไหนเลยลงไปเหี่ยวข้างคลอง พอจักก็ยกเหี่ยวปลาจอนตัวโลเห็นไอ้กูบวนบุย มาตึงตัก ของไอ้โต้กับนักว่าว่าไม่ยอมแพ้กัน ของมึงง่ายว่าจอนตัวโลโตเอ็นจอนตักมันนึกว่าเดือนมันนี่กินป้า ไก่ไปได้เต่าใจเดือน
ข้าหวังว่าพวกเราอีกไม่นานแล้วเนี่ย ทำอะไรก็ทำเสียก่อน ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตาเหมือนกับสับปะรด เขาไม่เข้าใจแล้วว่าเราเป็นโจรเป็นประเภทไหนปล้นคนยังไง แต่เมื่อทำผิดกฎหมายกฎหมายก็จะต้องลงโทษ เหตุที่บ้านเมืองของเรามีความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้เพราะคนมันไม่จะค่อยจะเคารพกฎหมาย ทีนี้วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากมายจะออกไปปล้นใครก็ลำบาก ตั้งแต่แม่กับพ่อของข้าตายไปข้าต้องลำบาก น้องชายของข้าคนเดียวเท่านั้น ที่มันคิดดีมันไม่คิดมาร่วมเป็นโจรกับเราด้วย แน่นอนที่สุดอย่าลืมว่าเพียงกับคุณแก้วพวกเราทั้งสองคนกูไม่ได้คิดเป็นสมุนกัน ข้าเองคิดแต่เพียงว่าเป็นเพื่อนยากกันตอนนั้นให้เพียงคุณแก้ว วันนี้เราคิดว่าเราจะไปปล้นใครที่ไหนกูดูฤกษ์ดูยามแล้วสงสัยว่าวันนี้กูจะได้หลายตังค์
ให้ดูปล้นเคยมันจะไม่นี้แต่ปล้นหน้าหลาไปจ้ะนายหมาพี่ตาย
ตำรวจเยอะเลย
เออ
เราจะปล้นยังไงดีเปียบอย่าให้โดนตำรวจจับ
เราป้าก็เลยป้าเป็นผู้ซึ่งเราช่วยใจพอ ให้เราปล้นเลย
อะไร
นุ่น โจรจะจะปล้นนุ่น โจรก็ปล้นก็คนที่มีทรัพย์ ได้ชื่อ ไม่ใช่จับมัน ไปปล้น มึงอย่าลืมมาปล้นต่อไปหน้านี่เปียกคุยได้กับน้องตาหนุ่มชักไว้ยึดอยู่
ใครเองก็คิดว่าจะหยุด เมื่อว่าสมมุติว่าเราไม่ที่จะไปปล้นใครนะก็จัดการ หาบ้านเล็กๆสักหลังทำมาหากินสุจริต ทำมาหากินให้มันคล่อง
ให้อย่าปล้นเลยเลยเปียกเออกล้าตำรวจ กูเป็นโจรกูมากมากกลัวเลยตำรวจ มึงกล้าได้ร้อยกูกล้ากว่าดู ลอยแดนก็ว่ากว่าทำทลายโจร คนเหลือง บ้าไปไหนเปียกนี้จริง ว่าทลายโจรเออ มึงอย่าลืมมันเปียกว่าเป็นโจรนั้นมันไม่มีอะไรดีขึ้นชีวิตมีแต่ทำลุงทำลุง ทำงานให้มันปกติ ไปทำงานได้ก็ได้กูกินมันมึงมันกูแค่เออว่าทำงานดีๆนะเราทำงานที่ไม่ผิดกฎหมาย ทำงานไม่ผิดกฎหมายเออ
ทำอะไรเปียก
ทำไมร้อยเพียงงานไม่ผิดกฎหมายหาในร้อยเลยแต่ว่าจริต ไอ้ร้อยจริตไอ้ร้อยแต่เรากี่ไม่ชัด ชุด